สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะรฐาก็จะพามาชมดอกไม้ประดับนะคะ พวกบอนสีนะคะ ก็จะพามาให้ชมกันนะคะ วันนี้รฐาก็เดินทางมาที่ร้านอาหารครัวริมเลนะคะ เป็นบ้านญาตินะคะ ก็อันนี้ก็เขาก็จะปลูกเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้นะคะดีมากนะคะ มาทานอาหารแล้วก็รับชมบรรยากาศดีๆนะคะ อันนี้ก็จะปลูกเอาไว้นะคะ เป็นมุมจุดชมวิวนะคะ มุมสวยๆนะคะ ไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะ เชลซีกันนะคะ ถ้ายังไงรฐาก็ขอเชิญนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็มาเที่ยวที่กระบี่ได้นะคะ ที่บ้านรฐาได้นะคะ ก็มานั่งชมกินอาหารทะเลนะคะ ริมทะเลกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายเอาไว้นะคะ อันนี้น้าสาวนะคะ ก็จะปลูกเอาไว้ประดับตกแต่งร้านนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สดชื่นนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้ายังไงก็ทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยๆร่อยๆกันได้นะคะ อาหารทะเลนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้รฐาก็มาไทยให้เล่นะคะ ก็ดูนะคะ บรรยากาศชิลๆนะคะ ว่าไงก็วันนี้รฐาก็คงจะต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงรฐาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมและ เข้ามาให้กำลังใจรฐานะคะรฐาก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ และก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ